ก้าวเข้าสู่วัย สามสิบห้า อย่างเต็มตัวแล้วค่ะ สำหรับนางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้า ซึ่งปีนี้เธอก็ได้ถูกแฟนหนุ่มไฮโซนิกที่คบหาดูใจกันเข้ามาสู่ปีที่ห้า เซอร์ไพรส์วันเกิดจัดหนักจัดเต็ม ไม่แพ้ปีก่อนๆเลย โดยไฮโซนิกได้จัดงานวันเกิดปีนี้ทีมงานวัด พร้อมเชิญเพื่อนๆของเกรซ กาญจน์เกล้ามาร่วมเซอร์ไพรส์และสนุกสนานไปด้วยกัน เท่านั้นยังไม่พอ สาวเกรซยังได้เผยให้เห็นภาพบรรยากาศที่ทั้งสนุกสนานและอบอุ่น เต็มไปด้วยคนที่เธอรักอย่างล้นหลามอีกด้วย สะใจกันมากไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วันเกิดปีนี้เป็นปีที่โคตรจะสนุกมาก รวมคนที่รักไว้เยอะแยะยัวเยียเต็มไปหมด ดีใจทุกคน enjoy กันมาก เต็มที่ให้สุดๆ โดยเฉพาะทีมสีชมพู กรูจะบ้าตาย ตกน้ำกันฉ่ำ ทำไมเนาะร้า ขอบคุณที่สุด You are the best.